สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 15 มกราคม 2565 นี่เป็นคลิปเรื่องส่วนตัวอีกคลิปหนึ่ง ครับ ผมทำคลิปมา 3-4 วันติดแล้ว ก็โอเคครับ ช่วงนี้ว่างๆ เย็นแล้วกินข้าว บอลยังไม่เตะ ทำไว้ก่อน ก็จะทำเรื่อยๆครับ วันละ 10 เอ้ย วันละคลิป คลิปละ 10 นาที วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องความยากจนต่อ พูดถึงความยากจน พูดถึงอะไรตอนนี้ก็เพื่อให้พวกคุณเอาไปเป็นตัวอย่าง หรือเอาไปใช้ดำเนินชีวิตในภาวะที่เศรษฐกิจข้าวของแพง เผื่อเอาประสบการณ์ชีวิต เอาความคิดของผมนี่ไปใช้บ้างก็ดี ครับ วันนี้คงไม่บอกสอนทำว่าจะทำอะไร อย่างที่ผมบอกครอบครัวผมยากจน แต่ถึงกับไม่มีจะกิน <laughs> ไม่ใช่ครับ พ่อผมเป็นช่างซ่อม ก็มีรายได้ ที่ผมเรียกว่ายากจนก็คือยากจนแล้วครับ แต่ไม่ได้จนที่สุดในประเทศนี้ เราลองมองคนอื่นครับ บ้านผมเป็นสลัม คนยากจนกว่าผมก็มี พ่อแม่กินเหล้า พ่อแม่เลิกตีกันอะไร อดๆอยากๆหลังบ้านเยอะแยะ เป็นสลัมตรงข้างหน้าเป็นตลาด ขายของในตลาดครับ ถึงชีวิตผมถึงเรียกว่ายากจน แต่ก็ยังดีกว่าคนอื่นอีกหลายพันคน ว่างั้นเถอะครับ ทีนี้ผมจะเลือกเล่าเรื่องความละอาย ความยากจน คุณเคยอายคนครั้งแรกเมื่อไหร่ครับ เนี่ยผมจำได้ดี ผมก็เลยเอาความละอายของผมเนี่ยมาเล่าให้ฟัง เราจะไม่รู้สึกละอายเลย ถ้าเราคิดว่าเราเท่าเทียมกับคนอื่น แต่ก่อนผมคิดว่าผมเท่าเทียมคนอื่นแล้วครับ คนเหมือนกัน มีมือมีเท้าเหมือนกัน มีพ่อมีแม่เหมือนกัน ทุกคนมีบ้านช่องเหมือนกัน ผมไม่เห็นความแตกต่างของชีวิตของแต่ละคน แต่มีวันหนึ่งทำให้ผมถึงกับเข้าใจความแตกต่างของชีวิตคน และผมรู้ซึ้งถึงความละอาย เหตุการณ์นั้นแหละครับ ทำให้ผมเข้าใจว่าคนเรานี้มันไม่เหมือนกัน เหตุการณ์อะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ อย่างที่ผมเคยบอกว่า บ้านผมเป็นสลัมเพื่อนฝูงผมก็เป็นเด็กสลัมทั้งหมด เพื่อนฝูงผมเห็นเด็กๆเขาไปหารายได้โดยการขายหนังสือพิมพ์ กัน ผมก็เลยตามเขาไป เด็กๆครับจะวิ่งกันเป็นฝูงเขาวิ่งไปทางไหนแล้วก็วิ่งไปทางนั้น ในแต่ละวันแถวๆย่าโม นะครับนั่นแหละครับจุดส่งหนังสือพิมพ์ เขาเอาหนังสือพิมพ์มาขายเด็กๆก็ไปแย่งหนังสือพิมพ์รับมาขายกัน พ่อแม่ให้เงินไหมให้เงินครับ กินขนมอะไรก็มี แต่เห็นเขาทำกันผมก็ทำไปกลับไป ทำเสร็จพ่อแม่ไม่ได้ส่งเสริมแล้วครับตีต่างหาก ไม่มีใครก็อยากให้ลูกไปทำนั่นแหละครับมีแต่พวกผมหนีแอบไปทำกัน นั่นแหละครับถึง ผมหนีแอบไปขายหนังสือพิมพ์กับพี่ชายกับเพื่อนกันแล้วครับ ทีนี้แหละครับทำให้ผมรู้ถึงความอาย ตอนแรกๆก็ไม่อายหรอกครับมันก็สนุก เอ๊ะขายได้เงินนี่หว่าเอาเงินไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ครับ แต่ก่อน เราเขียดขอพ่อขอแม่ครับ ขอท่านก็ให้นะครับให้มากกว่าคนอื่นๆด้วยซ้ำ แต่เราเห็นเพื่อนฝูงเอ๊ะเพื่อนฝูงก็ทำเราก็สนุกดีเนี่ย แบกหนังสือใส่หัวใส่บา50 ฉบับบ้าง100 ฉบับบ้าง ตอนนั้นให้ฉบับสลึงมั้งครับ ขายได้100ไม่ถึงสลึง หรือ2 ฉบับได้สลึงผมไม่รู้ ขายทีได้5 บาทได้10 บาทโอ้ผมว่าก็หรูละ ครับ ทีนี้ผมอายยังไง ตอนนั้นผมอายุ8 ขวบเพื่อนน่าจะป.2 ครับ พ่อแม่ส่งให้ผมเรียนโรงเรียนที่ดีที่สุดในจังหวัด รู้ไหมเพื่อนฝูงผมเป็นคนแบบไหน เป็นลูกรองผู้ว่าบ้างเป็นลูกนายพลก็มี เป็นลูกนายธนาคารก็มีเป็นลูกร้านทองเป็นลูกร้านขายเสื้อผ้าใหญ่ๆโตๆครับอยู่ใน โคราชนะครับ ผมเรียนโรงเรียนที่ดีที่สุดในจังหวัด ได้เรียนเพราะจับฉลากได้ดวงดี ก็ไปอยู่กับสังคมที่ลูกคนรวยๆก็เรียนกันแล้วครับ ก็เป็นโรงเรียนอันดับหนึ่ง ที่พวกข้าราชการ นายคนรวยก็ส่งกันลูกเจ้าของโรงหนังลูก ร้านทองธนาคารไปเรียนกันครับ ทีนี้ผมอายยังไง พ่อแม่ สั่งทุกครั้งเลยไปไหนให้ใส่รองเท้าผมก็ไม่เคยใส่รองเท้าแตะนั่นแหละครับเด็กๆเพื่อนฝูงเดินตีนเปล่าผมก็เดินตีนเปล่าพ่อแม่ซื้อรองเท้าให้ก็ไม่เคยใส่ เสื้อผ้า เดินไปไหนก็ไม่ชอบใส่เสื้อ เขาให้ใส่เสื้อก็ไม่ค่อยใส่แขวนอะไรนะครับ เดิน แล้วทีนี้เวลาขายหนังสือพิมพ์ก็สภาพนั้นแหละครับเดินรองเท้าไม่ใส่ เสื้อไม่ใส่ ทีนี้เราไปเจอเพื่อนฝูงเราจะทำไง ครับอายครับ เจอเพื่อนผู้หญิง เขาก็แปลกใจเอ๊ะ นี่เราทำไมสภาพอย่างนี้ เพื่อนฝูงนี่สภาพดีเหลือเกิน มากับพ่อแม่เขา ซื้อกับข้าว เราต้องไปขายหนังสือพิมพ์สภาพดูไม่จืดแล้วครับ เดินรองเท้าก็ไม่ใส่เสื้อก็ไม่ใส่ แบกหนังสือพิมพ์ อันนั้นล่ะครับทำให้ผมรู้สึกถึงความอายเป็นครั้งแรก แน่นอน อายเพราะว่าเอ๊ะทำไมเราต่างกันเหลือเกิน เพื่อนฝูง เขาสภาพดีแต่เราทำไมดู แย่กันเหลือเกินครับ เนี่ยแหละทำให้ผมรู้สึกถึงความอาย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะสอนอะไรว่าเวลาไปไหนมาไหนควรบอกลูกเต้า ให้ใส่รองเท้าเอาไว้ ให้ใส่เสื้อ ครับ พ่อแม่ในตีประจำ ทีนี้พอเรารู้จักความอายเราก็เริ่มรู้จักคิดละ ต่อไปต้องทำตัวยังไง ตั้งแต่นั้นมา ผมก็ เริ่มทำตัวและอยู่กับสังคม คนรวยคนจนต่างกัน ครับ เพื่อนฝูงมาบ้านผมก็มีบางที เพื่อนฝูงก็ชวนผมไปบ้านก็ไปกินเล่นบ้านเขา ผมก็เห็นความต่างแล้วครับ เอ๊ะบ้านคนรวยก็กินยังไงกินอย่างดีเลย เยอะแยะพ่อแม่เขาทำกับข้าวให้กินนั่งกันเป็น โต๊ะๆอย่างดี เอ๊ะทีนี้เพื่อนฝูงมาบ้านเราบ้าง ผมมีมาม่ากินคนเดียว ยังไม่รู้จะแบ่งเพื่อนยังไงเลย ครับพ่อแม่ก็ไม่มีเวลาว่างมาดูเราหรอกครับ พ่อก็ไปซ่อมวิทยุโทรทัศน์แม่ก็ไปค้าขาย เพื่อนฝูงมาแวะที่บ้าน 4-5 คน มีตังกินแต่มาม่ามั้ง จะชวนเพื่อนฝูงกินก็กระไร ครับก็นั่นแหละครับถึงความต่างที่เราไปบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนมาบ้านเรา ความต่างเวลาที่เราเห็นเพื่อน สภาพดีแต่เราสภาพแย่ นั่นแหละครับทำให้ผมรู้จักชีวิตขึ้นมา เป็นไงครับ อ่ะวันนี้เกือบ10 นาทีละ9 นาที ผมจะมาพูดเรื่องความอายนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นจึงเตือนตัวให้ดี เมื่อเรามีความละอาย เราก็จะปรับตัวดีขึ้นทำตัวให้ดีขึ้น อย่า ทำตัวแย่ อย่าให้ เป็นแกะอะไรนะแกะขาวหรือแกะดำในหมู่สังคม ครับผมถือว่าเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นผมก็จะปรับตัวให้เข้ากับสังคมให้มากที่สุด สังคมไปทางไหนอยู่ระดับไหนผมก็พยายามอยู่ระดับนั้น อย่าให้ต่ำอย่าให้แย่จนเกินไป โอเคความคิดแปลกๆนะ อ่ะวันนี้พูดแค่นี้ก่อนซาโยนาระบายบาย โอเคแล้วพบกันใหม่ ครับ